สวัสดีค่ะทุกคนคะตอนนี้กำลังทำสมูทตี้นะคะ เตรียมมาแล้วค่ะ เป็นผลไม้รวมค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วทำไปแล้วแก้วหนึ่งแล้ว นี่ค่ะ มีกีวี มีกล้วย มีส้ม มีแอปเปิลค่ะ วันนี้นะคะ มีผลไม้อะไรก็ใส่ลงไปค่ะ รวมกัน เพื่อสุขภาพนะคะทุกคน วันนี้เราจะไม่ใส่ น้ำ น้ำตาลเนาะน้ำเชื่อมเราจะไม่ใส่ได้ใส่น้ำแข็งลงไปด้วย น้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำแข็งก็ทุบให้เล็กนิดนึงก็ได้ค่ะ เครื่องเขาจะได้แบบ ปั่นได้ง่าย อันนี้คือไอศครีมนะคะ3รสนะคะ วานิลา ช็อกโกแลต แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ
Moment with tomorrow's place to be.
ทุกคน แล้วก็จะใส่โยเกิร์ตด้วยค่ะทุกคน
CTV online. So sit back and take it all in.
ใส่โยเกิร์ตลงไป
Here's what they don't tell you when you join the garden club.
แล้วก็จะใส่นม
Has to die. Can we get away with it?
What's the worst that could happen?
Rose Point Garden Society. Starts Tuesday, May
แล้วก็ปั่นนะทุกคน
Create a fresh, unique look for your home
ปิดแล้วก็มีเครื่องปั่นเรา
With the choices flooring, spaces for living, Live Bold, Get Bold sale.
สมูทตี้ ถ้าทำขายนะคะทุกคนก็ต้องใส่พวกน้ำเป็นกลิ่นน่ะ กลิ่นรสนู่นรสนี่แล้วก็น้ำเชื่อมเนาะ อันนี้ทำกินที่บ้านไม่ต้องใส่อะไรมากมาย ก็อร่อยแล้วค่ะ ใส่แก้วนะทุกคนนะ จะเอามาชิมดูนะ ทุกคนคะ ไม่มีหลอดเดี๋ยวเราจะชิมแบบนี้เลย อร่อย โอ้ ชื่นใจมาก สุดยอดวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ การทำสมูทตี้ค่ะ